สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็เป็นเอ่อ Dev Talk episode ที่ เจ็ด นะคะ ของทางเกม Vindictus นะคะ
안녕하세 요. 가 문을 되어온
ก็เอ่อแม่บ้านจะมาพาทุกคนมาดูกันนะคะว่า
설이 지 나고 나니
วันนี้ทาง Dev อารานอนนะคะ เขาได้มาพูดถึงอะไรบ้างแล้วก็มีการ update ถ้าพูดง่ายๆก็คือรอบนี้เป็นการแผน
시간이 혹 시라도
update ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกรกฎาคมนะคะ
이 월이 지나가기 전 에 힘차게 시작해 보는 것도 어떨까요?
แต่ว่าอันนี้คือเป็นของทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเป็นหลักเนาะส่วนเซิร์ฟ
플레이 어 여러분 을 응원하 는 마 음으로 이번 도 이천이십사 년의
เอ็นเอนะคะจะตามหลังเกาหลีอยู่เพียงแค่ ไม่เกินประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
두 번째 콘텐츠를
ก็สมมุติถ้ามันเข้ามีนาของเราก็จะเข้าเอ่อถัดจากมีนาเป็นเมษาอะไรแบบนี้นะคะก็จะตามๆกันแค่ประมาณนี้
힘 차게 시작해 보 겠습니다. 이번 개발톡 에서는 상반기 update 일 정을 소개해드리 겠습니다.
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าภายในตั้งแต่มีนาถึงกรกฎาคมมีแผนการ update อะไรให้เรากันบ้าง
약간이지 만 raid 전 투 와 신규 캐릭터 도 포함 되어 있습 니다.
ก็ทาง Dev อารานอนะคะ
그리고 업 데이트
มีการพูดถึงเรดบอสตัวใหม่ด้วยนะคะมีเรื่องอาชีพใหม่นิดหน่อย
특히 많 은 분 들 이 최고 레 벨 확 장의 개발
แล้วก็มีพูดถึงเลเวล ห
상세하게 말씀드리 려고 합 니다.
นึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะคะ ที่จะได้รับการขยาย
우 선 상반기 업
เดือนมีนาคมนะคะจะม
또 한 최고 레벨 확장을 앞 두고
ีเอ่อ character balance นั่นเองก็จะมีการปรับปรุงเรื่อง
에 대한 개 선이
character balance ให้มันเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะ
삼 월에
ก็คือยังปรับต่อไปโดยเขาจะโฟกัสที่
이에 대 한 정규 업 데이트를 계획 하고 있습니다.
เรื่องของ damage เป็นหลักนะคะซึ่งยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีตัวไหนโดนปรับบ้างหรือไม่ปรับบ้างนะคะแต่ว่าจะมีการปรับอย่างแน่นอน
사월 에는 드레 스룸 의 드레스 스킬 업데이 트가 준비되어 있습니다. 클로나 박사 시즌 패스를 추가로 얻을 수 있게 되 는
แล้วก็จะมีการปรับปรุงเรื่องเลเวลนะคะให้เร็วยิ่งขึ้น
그 외에
ก็จะมีการอัป patch ภายในเดือนมีนาคมเรื่องการ
역 대 클 래스 확장을 고려 하고 있습 니다.
progression ของเลเวลอะก็คือจะทำให้เราเลเวลไวขึ้น
최대 다섯 개까 지
อาจจะมีดันเพิ่มเข้ามา อันนี้ยกตัวอย่างนะ
새로 운 문 양과
อาจจะมีการแบบทำให้เลเวลไวขึ้นจากดันนั่นนู่นนี่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ
많은 관심
อ่าต่อไปนะคะเป็นเดือนเมษายนก็เป็นการปรับปรุงระบบ wardrobe skill นะคะจะมีการเพิ่ม
그리고 삼 월에 이 어 사월에 도 확장 플랫 폼
clone outfit เข้ามาเพิ่มให้อีก
추 가로 update 할 계획이 고
แล้วก็จะขยาย preset การย้อมสีให้เป็นจาก
캐릭 터 닉 네임 초기 화도
สี่เป็นห้าเซตด้วยกัน
함 께 진행하려고 합니다.
มีการเพิ่ม Emblem Title แล้วก็ท่าเต้นใหม่เข้ามานะคะจากการใช้
오 월에는 새로운 raid 전투와 함 께
wardrobe
를
ต้องบอกใช้เอ่อ wardrobe skill point เนาะในการแบบแลกนะคะ
스토 리 업데이트 가
ก็จะประมาณนี้สำหรับเดือนเมษายน
플레이어 여러분 들 많은
ต่อไปนะคะเดือนพฤษภาคมมีการ update บอสตัวใหม่เรียบร้อยนะคะก็จะเป็นเดือนพฤษภา
이에 일월에 이어 차 례 서 진행하 려고 합 니다. 이번에 빌 드에서는
ซึ่งเขาบอกว่าบอสตัวนี้เป็น
드레스의 사망 후 이성을 띠는 신규 보스 몬스터가 기다리고 있으니
บอส monster ที่เกิดจากเอ่อจากการถูกกระทำของบอสบีด้วยก็เลยแบบ
기대 이 외에 도 다이나믹 세 트 일 십이 진행되고 있 습 니다.
งงๆหรือว่าจะแบบเป็นบอสค้างคาวหรือเปล่า เพราะว่าบรีเป็นเหมือนแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ย ก็มโนกันไป
가 장 중요 한 피 처인
เดี๋ยวก็ว่ากันนะเดือนพฤษภาก็จะได้เห็นแล้วแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขไอ
최고 레벨 확장 또한 유 월 update 일정 에
Lasher ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะ
최고 레벨 확장에 대한 상세한 내용 은
ปรับปรุงไปในทางไหนอะเขาใช้คำว่า revamp ก็คือปรับปรุงแก้ไขอะเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะง่ายขึ้นเหรอหรือจะยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ
이어 서 유 월에는 삼 월에 이어 서 캐릭터 밸런스 조 정
ต่อไปนะคะ ก็เดือนพฤษภาก็จะเป็นยังคงอยู่เดือนพฤษภาอยู่ก็จะเป็นเรื่องของเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ
더 진행하려고 합니다. 이 시 점에서 부 터
นะคะ
적극 적으 로 캐릭터 유티리티를
เข้าเดือนพฤษภาคม ต่อไปเดือนมิถุนายนนะคะจะกลับมาโฟกัสเรื่อง Character Balance อีกนะคะ
어떤 캐릭터 를 대 상으로 할지 는 정해 지
โดยเน้นไปที่ความสะดวกสบายของตัวละครประมาณนั้นนะคะ
그 결과를 이끌어낼 수 있도 록 여러 개 발자 들이 같이 분 석하고 있습니 다.
ก็ จะกลับมาเรื่องโฟกัสเรื่องเอ่อ rebalance character ต่อกันนะคะในเดือนมิถุนายน
플레이어 여러분들 의 정 성이 가득 담긴 스킬 또한 개 발
แล้วก็จะมีเรื่องของระบบเกี่ยวกับระบบบ้าน
큰 도움이 됩 니다.
แล้วก็ระบบ mood ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ
계속해서 많은 제안
แล้วก็เดือนกรกฎาคมนะคะ
또 많이 기다리고 계 시는 가 문명 시스템 과 곤살 로 시스템
update ตัวละครใหม่นั่นเอง ซึ่ง
유월에 update 예정인
เดฟอลนอนแอบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่บอกอะไรเลยก็คือ บอกแค่ว่า
칠월에 는
มีตัวละครใหม่นะจ๊ะ
캐릭터 update와 함께
เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
골든타임 이벤트가 시행될 예정이에요.
แล้วก็ใช้คำว่าหลายๆคนเรียกร้องกันมานานมากแล้วตัวนี้แม่บ้านก็เลยแบบ
캐릭터님의 거래 이벤트도 함께 즐기실 수 있습니다.
หมายถึงเฮิร์กเวอร์ชันหญิงหรือเปล่า อันนี้มโนนะคะ
칠월 신규 캐릭터에 대한 정보는
ซึ่งก็ไม่รู้นะ ซึ่งอ่ะแต่แน่นอนยืนยัน
아직은 많이 공개해드릴 수가 없지만
แล้วว่าเป็นตัวผู้หญิงนะคะ เข้าเดือนกรกฎาคมส่วนจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวต้อง
살짝 힌트를 드리자면 신규 캐릭터가 초면은 아니라는 점이에요.
รอ ใกล้ๆแหละ เขาก็คงจะเอามาปล่อยกันให้เราดูกันอีกทีนึง
많은 플레이어분들께서 원하시는
แล้วก็มี
여성 캐릭터라는 점을 말씀드려보고
Golden Time Event ให้นะคะ อ่ะทีนี้เรื่อง patch update ก็มีประมาณนี้
이렇게 상반기 update 방법과
อันนี้ก็คือเขาเหมือนมาพูด
일정을 간단히 알아보았는데요.
สั้นๆย่อๆแม่บ้านก็ย่อเขามาอีกทีหนึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับแผนการอัปเดตทั้งหมดตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกรกฎาคม
신규 캐릭터에 대해서도 많이 궁금하시겠지만 오늘은 최고 레벨 확장 소식을 보다 상세히 전해드려야
ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของการทำของเลเวล หนึ่งร้อย
최고 레벨 확장은 앞서 말씀드렸던 것처럼
ยี่สิบ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยว่า
유월에 업데이트와 함께
เอ้ยการทำของเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ
거래소가
จะต้องเตรียมตัวอย่างไร บ้าง ซึ่งก็เป็นระบบใหม่เลยทีเดียวก็เลยแอบแบบ
많은 부분이 바뀌게 되는데 하나씩 천천히 보여드리겠습니다.
โอ้ โอ้
우선 백이십 레벨 아이템을 만들기 위해서는
ก็เดี๋ยวไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะถึงระบบใหม่ของการทำของเลเวล
두 가지 조건이 필요합니다.
หนึ่งร้อยยี่สิบว่า
첫 번째로 필요한 조건은
คิดเห็นยังไงมีข้อดีข้อเสียยัง ไงทุกอย่างมีข้อทั้งข้อดีข้อเสียอยู่แล้วล่ะนะ
최고 단계의 전문 기술 숙련도입니다.
การทำของเลเวล
전문 기술은
หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะประกอบไปด้วย
현재보다 한 단계 높은 구간이 업데이트 예정이고요.
สองอย่างด้วยกันก็ คือหนึ่ง คุณจะต้องมีการ craft หรือ Expertise Level ถึงเลเวล
제작 숙련도가 가장 높은 상태에서 플레이를
สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือตันแล้ว
캐릭터를 숙련합니다. 해당 스토리는
แล้วทีนี้จะต้องปลดล็อกได้ด้วยการไปลงดันเลเวล
백이십 레벨 raid를 출항하지
หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นนะคะ
바로바로 설계할 계획입니다.
ซึ่งมันจะมีระบบ craft ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งถัดจาก Expertise Level สามร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเป็นเหมือนขั้นกว่าไปอีกอะ่ะ
최상위 전문기술은 캐릭터 고유의 기술로 아이디 번호가 서로 불가능한 전문 기술입니다.
ก็เป็นขั้นใหม่นั่นเองที่ได้รับการปลดล็อกจากการลงดันเลเวล
제 캐릭터가 만들 수 없는 장비는
หนึ่งร้อยยี่สิบ
재료를 준비해서
แล้วเมื่อเราไปปลดล็อกแล้วก็จะเป็นของเฉพาะตัวละครนั้นไม่แชร์ทั้ง
해당 전문 기술을 가진 캐릭터에게 제작을 의뢰하면
ไอ ดี นะคะ
완제품을 거래소에서 구매하는 방법이 있습니다.
ส่วนคนที่ ไม่ craft ของอย่างแม่บ้านหรือว่าไม่ชอบ craft ของ
혼자서 모든 장비를 제작하기보다는
ก็จะต้องหาของที่ได้รับจากดันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ
캐릭터를 적극적으로 육성하는 것이 매우 좋을 것 같습니다.
มาให้คนที่ เขา craft ได้ เนี่ยเอามา เออ craft ให้เราแล้วก็เอามาขาย
두 번째로 필요한 조건은 초대확장까지 모두 완료된 십오 강화 오르나 장비입니다.
ต่อให้เราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ทีนี้ยัง ไม่จบนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าประกอบด้วย สองอย่าง
백이십 레벨 아이템은
การที่คุณจะทำของเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ
전설이나 대항해시에 수치와는 관계없이
ได้ประกอบด้วยอีก อย่างหนึ่งก็คือ สอง
소위 말씀하시는
คุณจะต้องมีของเลเวล หนึ่งร้อยสิบ
초면에
ห้า
십오 강화 오르나 장비로만 제작이 가능합니다.
ที่ดัน Synthesis เต็มแล้วด้วย
이렇게 제작된 백이십 레벨 아이템은
เรียกว่าก็ แบบฮะ นี่จะไม่ให้ฉันข้ามการทำของใช่ไหม
일반 아이템으로 분류합니다.
ก็คือจะต้องมีของเลเวล
백이십 레벨 아이템은 캐릭터와 장비를 완전히 분리하여
หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ หรือว่าของออน่านั่นเองบวก สิบห้า แล้วก็ดัน เอ่อ surpass หรือว่าดันทั้งหมดอะดัน status ของมันอะเต็มแล้วนะคะ
일반, 최고, 긴급, 고급, 레어,
โดยที่
전설 아이템 일곱 종의
เออแล้วก็เอาไป craft รวมกันออกมาเป็นของเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง
아이템 재료를 업그레이드하기 위해서는
ทีนี้ของเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยสมมุติว่าทำเสร็จแล้วนะคะ
여러 가지 재료가 필요한데요.
ก็คือมี
이 재료에는 전문 기술로
สองอย่างและอา craft เองได้แล้ว แล้วก็มีของเลเวล สิบห้าเอามาประกอบรวมกันเป็น
장비들도
หนึ่งร้อยยี่สิบเรียบร้อยแล้ว
포함되어 있답니다. 아, 중요한 말씀
ของเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จะไม่มีระบบตีบวกอีกต่อไปก็คือ
백이십 레벨의 일반 아이템은 십오 강화 오르나 장비의
ไม่มีการตีบวกหนึ่งถึงสิบห้า นะคะเปลี่ยนเป็นระบบ
캐릭터 세개 때문에
tier แทน โดยแม่บ้าน ใช้คำว่าขั้นเนาะ
그러니까 재료로 일반 아이템이죠.
ก็คือจะแบ่งเป็นห้า tier นะคะ
이보다 더 좋을 확률이 많이
ตั้งแต่ Regular Beginner Advanced Superior Rare แล้วก็ Legendary นะคะก็คือมี
플레이어 여러분께서 노랑자 기술을 만들면서 능력치를 떨어뜨리실 분이
ห้า tier หรือว่า ห้า ขั้น โดย tier ที่หนึ่งเนี่ย
인벤에 사라지게 됩니다.
ก็คือเทียบเท่ากับของเลเวลหนึ่งร้อยสิ
또 제 그대로 사용한
1 24สิบ
ห้านั่นเองดันเซอร์พาสเต็มอะไรประมาณนี้เนาะ
오르나 장비의 공격력 기준은
โดยเราก็ต้องอัปเกรด
백이십 레벨 장비의 기준을
เป็น tier tier ขึ้นไปมี ห้า ขั้นนะคะ
그대로 보신 거고요.
โดยการอัปเกรดเนี่ยก็ต้องใช้ของ Material ที่ drop จากดันเลเวล
백이십 레벨 장비가 아닌 분들도 비교 가능한 장비의 공격력 제한을 둔 상황이니까요.
หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้น เอามา craft นะคะ ทีนี้ก็จะไป ตกเรื่องของคน craft ได้อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
구간과 동일한 재료를 사용해서 업그레이드가 가능합니다.
ซึ่งก็จะแบบ
다만 백이십 레벨 장비의 공격력 제한
ประมาณนี้สำหรับเรื่องการทำของเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
까지는
เป็นระบบใหม่ที่
새로운 재료로 돌리게 됩니다.
เอ่อ มีทั้ง ข้อดีและข้อเสียเลยทีเดียวนะคะ
이거 설명이 좀 어려웠죠?
ส่วน ตัวนะสำหรับแม่บ้านข้อดีก็คือ
기존 장비의 가치를 보전해드리면서 새로운 장비가 마치기 전에 바로 사용할 수
มองว่าคน ที่มีของ หนึ่งร้อยสิบห้า อยู่แล้ว หรือกำลังทำอยู่
있는지 고민을 해보았는데
คุณไม่เสียเปล่าเนาะ สามารถเอามาต่อยอดตรงส่วนนี้ได้เลย
좀 어렵게 느끼시더라고요.
แต่คนที่ยังไม่ทำเนี่ย หรือคนที่ไม่ชอบ craft ของแบบแม่บ้านเนี่ย
정리해서 말씀드리면
ก็จะแบบฉันต้องมานั่ง craft ของเหรอนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
백이십 레벨 장비는 각 등급에 따른 능력치가 있고
อาจจะเกิดการ ผูกขาดทางตลาดหรือเปล่า
그 위에 오르나 장비에 맞게 공격력 제한의 능력치가 추가되며
หรือว่า ยังไงเอ่ย แต่ว่าถ้าเราไม่อยากโดนผูกขาดเราก็อาจจะต้องมานั่ง craft ของให้ได้นะคะ
새로운
ซึ่งมันก็แอบแบบ
백이십 레벨
เป็นข้อเสียในส่วนนี้
가 추가되는
แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันก็มีข้อดีและข้อเสียทั้งนั้นแหละนะคะ
제한해제 능력치가 보장되지
ต้องเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ ได้นะคะชอบหรือไม่ชอบระบบใหม่กันบ้างก็
이미 널리 사용된 추가되는 것이 입장 제한한다는
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า
실제로 요구할 수 있어요.
อันเนี้ยพอหลังจากคลิปนี้ออกไป ถ้ามีคนไปส่งความคิดเห็นกันเนี่ย
초록색에 도전하면 최대한 분량이
แม่บ้านไม่รู้ว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงไหม
이해해 주시면 좋겠습니다.
หรือว่าจะปรับอะไรยังไงไหมนะคะ
아이템보다 외에도 달라지는 점이
ก็แต่เขาก็บอกว่าเขาพร้อมรับความคิดเห็นนะ
백이십 레벨부터는 장비가 심하게 업그레이드되지
ก็มาดูกัน ว่าคนจะเห็นด้วยเยอะหรือเห็นด้วยน้อยหรืออะไรยังไงกันนะ
무기와 머리, 가슴,
ก็
다리,
ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการแบบประกาศเปลี่ยนระบบอีกไหมนะคะ
발 방어구가 순차적으로
แต่ก็ยึดตามนี้ไปก่อนละกันคร่าวๆของเรื่องของเลเวล
update 시점에 좀 더 많은 장비를 교체해야 하며
หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็แม่บ้านขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
시간이 지나면
ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
아이템의 가치가
กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
방어하는 이렇게 되어갑니다.
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ
다만 이런 방식에서는
วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะเราเจอกันใหม่เด้อ
백이십 레벨 장비의 기술을 한 번에 다
บ๊ายบาย
불편하신 분도 있을 텐데요. 이 부분은